โอเคค่ะ เดี๋ยวรอลูกค้าสักครู่นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่อาณาจักรรถบ้านนะคะ จังหวัดสระบุรีไพศาลีเจริญยนต์ค่ะ เดี๋ยววันนี้ขอซอฟเสียงนิดนึง ยังไม่ขึ้นเลย อ่า มาแล้ว ได้ยินชัดไหม โอเค ยังไม่ขึ้นเลย โอเค ชัดแจ๋ว โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อาณาจักรรถบ้านนะคะ ที่ดีที่สุดในจังหวัดสระบุรีค่ะ กับไพศาลีเจริญยนต์ของเราค่ะ รถดี เอารถสวยรถดีการันตีคุณภาพต้องไพศาลีเจริญยนต์เท่านั้นค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์กันนะคะไพศาลีเจริญยนต์นะคะ กับเราที่นี่ที่เดิมเลย สาขาวิหารแดนหินกองค่ะ เส้นทางไปจังหวัดนครนายกนะคะเป็นสาขาสองค่ะ ส่วนสาขาหนึ่งนะคะ ตรงข้ามสนามกีฬาจังหวัดสระบุรีค่ะนะเส้นทางพหลโยธินหรือว่าในตัวเมืองนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ จะมารีวิวนะคะ เปลี่ยนเป็นรถเก๋งแนวรถเก๋งกันบ้างค่ะ ใครที่กำลังมองหารถเล็กนะคะ จอดในเมืองกระทัดรัดนะคะ สะดวกสบายนะคะ พร้อมใช้งาน แล้วก็ยังสวยสภาพดีนะคะ แนะนำคันนี้เลยค่ะกับ Toyota Vios ค่ะ คันนี้นะคะจะเข้าอ่าเพิ่งจะเข้ามานะคะ เมื่อวานสดๆร้อนๆเลยสดๆร้อนๆเลย วันนี้เลยก็อยากตื่นเต้นก็เลยอยากจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาดูตัวรถคันนี้ดีกว่านะคะ ว่าจะสวยสดงดงามแค่ไหนค่ะคันนี้บอกเลยว่าเด็ดจริงๆนะคะ คันนี้สีขาวสวยสะอาดน่าใช้งานตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสาม ค่ะ Toyota Vios นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย cc ตัว E นะคะ ปี สองพันสิบสาม แท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ภายนอกนะสีขาวสวยสะอาดน่าใช้รถเดิมรถบ้านจังหวัดสระบุรี ไม่ใช่รถต่างจังหวัดนะคะ รับซื้อขายเองหน้าเต็นท์เลยนะคะ ลูกค้ามาขายเองหน้าเต็นท์ผู้หญิงใช้งานอีกด้วย ประวัติดีนะคะอ่าการันตีเรื่องเครื่องยนต์ อันนี้มีให้ครบเลยนะคะ ครบชุดเลย เราให้อะไรกับลูกค้ามาบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ดวงไฟนะคะ มีไฟตัดหมอกด้านล่าง ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ กระจังหน้านะคะ โครเมียมเหมือนรถทั่วๆไปเลย ดีไซน์ Vios นะ ใครที่ อ่าชอบรถ Vios สาวก Vios จะรู้เลยว่า Vios เนี่ยเป็นรถที่เครื่องยนต์ดีนะคะ การใช้งานดีแล้วก็คุณภาพประสิทธิภาพของเขานะคะ คงทนถาวร ราคาก็ไม่ตกอีกด้วยนะคะ แต่คันนี้พิเศษสุดๆไปเลยก็คือการที่เรานะคะ ติดตั้งสเกิร์ตมาให้กับลูกค้าแล้วรอบคัน มีสเกิร์ตรอบคันเลยสวยงามแบบนี้นะคะ อ่าเรามาดูในส่วนของแม็กกับยาง แม็กกับยางของเรานะคะ เปลี่ยนให้กับลูกค้าแล้วนะคะ แม็กยางเราเปลี่ยนให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ยางใหม่แม็กใหม่พร้อมใช้งานทั้งหมดสี่เส้น สวยๆแบบนี้เลยดูแบบสวยสง่าเด่น มองเห็นแต่ไกลนะคะ ในระบบของไฟเลี้ยวของเขานะคะ ยังอยู่ติดกับแก้มหน้ารถอยู่นะคะ ยังไม่ขึ้นอยู่กับกระจกมองข้าง กระจกมองของเขาเป็นมือ ปรับกระจกไฟฟ้า แต่ปรับพับเนี่ยยังเป็นมือพับอยู่นะคะ ยังใช้มือพับอยู่นะคะ คิ้วยังไม่ได้มีมาให้นะคะ เรามีอ่าสเกิร์ตนะคะ มือจับเป็นโครเมียม มือจับเป็นโครเมียมนะคะ อ่า สวยงามมากๆค่ะ คันนี้นะคะ ติดสเกิร์ตรอบคัน ถ้าลูกค้าเอาสเกิร์ตไปติดเองนี่นะคะ จะบอกเลยว่า ราคาค่อนข้างจะสูงนะสมัยนี้ แต่ว่ารับรถคันนี้ไปไม่ต้องไปติดเลยนะคะ เรามีพร้อมให้พร้อมกับสเปอร์สปอยเลอร์ สปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ อยู่ติดอยู่กับสปอยเลอร์คันนี้นะคะ แล้วก็ตัวโครเมียมแบบนี้เคยเดิมๆ Vios โลโก้โลโก้อยู่ครบทุกจุดนะคะ ทะเบียนสระบุรี แบบนี้เลยไม่ต้องโอนไม่ต้องถ่ายโอนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไฟ เบรกนะคะ ด้านท้ายนะคะ สีใสแก้วตาใสสวยงาม พร้อมใช้งานส่องแสงสว่างกลางคืนมองเห็นชัดเจนนะคะ มีระบบไล่ฝ้าให้ด้านหลัง มีระบบไล่ฝ้าให้ด้านหลัง แล้วก็รถคันนี้นะคะ ติดฟิล์มมาใหม่ให้แล้วรอบคัน ติดฟิล์มมาใหม่แล้วรอบคันนะคะ คันนี้จะบอกเลยว่าราคาถูกมากๆ แล้วก็ราคาประหยัดอีกด้วยนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ สามแสนต้นๆเท่านั้นเอง ราคาอยู่ที่ สามแสน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูรถได้ที่สาขาสองนะคะ เส้นทางวิหารแดนหินกองนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูภายในอ่ะเดี๋ยวไม่ไม่เข้าดีกว่าเนาะดูรอบๆนอก อ่ะ คันนี้นะคะรถสวยรถบ้านแท้รถเดิมแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์รถแท้ไมล์น้อยนะคะ ไมล์ในการใช้งานของเขานะคะหกหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองไมล์ในการใช้งานอยู่ที่ หกหมื่น กว่าโลใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นผู้หญิงใช้งานค่อนข้างจะทนุถนอมเลยนะคะในส่วนของตัวพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย power เดิม นะคะยังไม่เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันวิทยุสื่อสารนะคะก็จะรองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เอ็ม พี สาม นะคะมีที่เสียบสาย ยู เอส บี นะคะระบบมือแอร์นะคะเป็นระบบมือหมุนเกียร์ออโต้นะคะหรือว่าเกียร์อัตโนมัติ เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะที่อยากหารถคันแรกนะคะหรือว่า ลูกค้านะคะที่อยากหารถไว้ใช้งานนะคะไปส่งลูกส่งหลานที่โรงเรียนนะคะคันนี้ก็เหมาะสมมากๆค่ะในส่วนของกระจกก็ปรับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะคะแล้วก็เบาะเป็นเบาะผ้าแท้ๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะเป็นเบาะผ้าลายตารางสีฟ้าตะเข็บสีฟ้าแบบนี้นะคะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ไม่มีรอยยับไม่มีรอยย่นนะส่งมอบให้กับลูกค้าแบบนี้สวยๆเลยไปใช้งานสวยๆเลยนะคะกับเจ้าคันนี้นะคะ Vios Vios นะคะถือเป็นรถยนต์ที่ค่อนข้างจะคงทนถาวรนะคะราคาไม่ตกนะคะแล้วก็ สมรรถนะในการขับขี่ของเขาค่อนข้างจะดีเลยสำหรับคันนี้นะคะในตัวของเครื่องยนต์ก็ หนึ่งพันห้าร้อย cc ในตัวของเครื่องยนต์ก็ หนึ่งพันห้าร้อย cc ระบบใช้งานของเขานะคะ ตัวนี้ถือว่าใครได้ไปค่อนข้างจะคุ้มว่าคันนี้ผู้หญิงใช้งานเองนะคะ มีประวัติหมดนะคะ แล้วรถคันนี้นะคะ เรารับประกันศูนย์ให้กับลูกค้าอีกหนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลในเรื่องของเครื่องยนต์แล้วก็เกียร์นะคะ ได้รถสวยได้รถดีได้รถมีคุณภาพ แล้วยังได้ รับประกันเครื่องยนต์ให้แบบนี้ ราคาถูกประหยัดนะคะ ผ่อนคันนี้เบาๆนะคะ ผ่อนไปเลยนะคะ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ แถมยังได้รถสวยด้วย ผ่อนถูก ผ่อนเบาสบายกระเป๋า ไม่ต้องตากแดด ไม่ต้องตากลม แล้วช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะคะ ก็จะไม่ต้องตากฝนกันอีกต่อไป ได้รถสวยเหมือนใหม่ป้ายแดงคันนี้ไปใช้งาน บอกเลยนะคะ ใช้คันนี้ไปยาวๆสิบปี ยังไม่พังเลยนะคะ เรารับประกันเลยนะคะ รถไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะคะ แล้วก็ไม่เคยมีกอกับไมอะไรใดๆทั้งสิ้น ถ้าลูกค้าเช็คเจอหรือมีประวัตินะคะ เรายินดีซื้อคืนรถในนี้นะคะ ราคานี้สองเท่าของจำนวนราคารถเลยหน้าร้านเลยนะคะ ลูกค้ามาซื้อขายคืนเลย เรารับซื้อคืนหน้างานเลยนะคะ อยากได้รถ อยากให้ลูกค้าได้รถดีๆ ได้รถสวยๆ ไปใช้งานกัน ก็เลยอยากแนะนำคันนี้เลยนะคะ Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบสาม ค่ะ สวยสดงดงามนะคะ ราคาดีราคาประหยัดรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องไพศาลีเจริญยนต์นะคะ ใครนะคะที่พลาดการติดตามไลฟ์สดของกันในการรีวิว Vios คันนี้ อยากให้ลูกค้านะคะ เข้าไปกดติดตามช่อง YouTube Channel ไพศาลีเจริญยนต์ของเราจะได้ไม่ต้องพลาดการรีวิวแต่ละครั้งของเราและทีมงานนะคะ เดี๋ยวฝากกด Subscribe ให้ด้วยละกันนะคะ แล้ววันนี้กันกับทีมงานนะคะ ขอตัวคุณผู้ชมไปก่อน แล้วพรุ่งนี้จะมารีวิวรถคันไหนนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ